นะครับก็มาแวะเอ่อออกมาจากวัดป่าสว่างบุญนะครับ ก็มาแวะร้าน กาแฟริมทางจริงครับเนี่ยครับจะมีเนี่ยป้าย อำเภอบ้านนานะครับเนี่ยครับชื่อร้าน HILL CAFE นะครับก็ จะจอดรถได้นะครับคันสองคันนะครับ อันนี้เป็นร้านนะครับนี้เป็น ทีมงานเรานะครับก็ ลงมาซื้อ กาแฟกันนะครับ ในยามค่ำนะครับกินกาแฟยามค่ำนะครับ มี มี ชากาแฟชาไต้หวันชามะลินะครับอันนี้ ราคาตามนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศร้านเล็กๆนะครับ นี่กาแฟแก้วแรกมาแล้วนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
คาปูชิโน่อ่าหยิบมาให้หน่อยเอามาวางไว้ก่อน อ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับมาแล้วครับแก้วแรก อันนี้เราจะสั่งแบบ drive thru ก็ได้นะครับนี่นะอันนี้อันนี้อันนี้รถรถของเรานะครับ ครับแก้วที่สองครับลาเต้ นะ ฟองครีมขึ้นมาเลยนะครับ อร่อยแก้วหนึ่งครับ
มาเที่ยวเอ่อวัด วัดป่าใช่
อันนี้คือร้านกาแฟเนินเขานะครับ กาแฟมากันทีมงานสามคนนะครับก็สามแก้วนะครับนี่ครับเป็นกาแฟนะครับ Coffee Hill โอเคนะครับ และนี่คือหน้าร้านของเขานะครับ รถก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเป็นร้านกาแฟไดทรูนะครับ กาแฟเนินเขานะครับหรือ ร้านชื่อภาษาอังกฤษคือ Coffee Hill นะ เปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันที่ หมอดูทักมานะครับคือวันอังคารนะครับ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็น นะครับแต่ว่าก็ถอยรถก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ารถตรงนี้เขาจะขึ้นเนินมานะครับ บรรยากาศร้านก็จะยึกยือยึกยือนะครับถ้าอยู่ในรถนะจะมีต้นอะไรเนี่ย มีเหมือนเคราอะไรสักอย่างนะครับอ๋อเป็นเคราฤาษีนี่เองนะครับ